สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพุทธคุณของหลวงพ่อเสา วัดกุดเวียน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ โคราชบ้านเราเองนะครับ นี่นะครับ หรือพระครูอุดมศรีลาภรณ์นะครับ นี่หลวงพ่อเสานะครับ ออกที่วัดกุดเวียนนะครับ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังเป็นยันองค์หลวงพ่อนะครับ ที่มีความเข้มขลังนะครับ นี่นะครับ งดงามจริงๆนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเสา เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับพุทธคุณขององค์หลวงปู่เสานะครับ อ่า ก็สวัสดีปีใหม่ครับ อ่า ในวันที่สองนะครับ สวัสดีครับผม